ทั้งเงินสดเงินผ่อนนะ ราคาพิเศษลดเลยเหลือเพียง 579,000 บาท ทุบราคากันไปเลย ลดกระหน่ำ summer sale เหลือเพียง 539,000 บาท สวัสดีครับ พบกับนัท19ศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจกับช่วงรถเด่นเย็นนี้กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เป็นคิวของสุดยอดรถ crossover ที่บอกเลยว่าไม่มีใครไม่รู้จักรุ่นนี้นะฮะ วันนี้เป็นตัวท็อปสุดเลยนะ มาด้วยสีแดงอันร้อนแรงแบบนี้เลย ขอต้อนรับทุกท่านพบกับ 2018 Honda HR-V ตัวท็อป 1.8 RS ใหม่ 90,000 Honda HR-V ครับ วันนี้เป็นตัว Minor Change นะฮะ รุ่นท็อปสุดด้วยนะ กับคันนี้เลย 2018 Honda HR-V 1.8 RS ใหม่ 90,000 และที่สำคัญนะฮะ ตอนที่เปิดตัว Minor Change เนี่ยมีสีพิเศษด้วย ซึ่งต้องเพิ่มเงินอีก 6,000 บาทนะ กับสีแดง Passion Red นี่คือสีพิเศษเฉพาะรุ่นนี้เลยนะฮะ สีแดง Passion Red เป็นสีโปรโมตตอนเปิดตัวด้วย ราคาออกห้าง 1,119,000 บาท วันนี้เป็นปีผลิต 2018 แท้นะ จริงๆ ต้องบอกว่าคันนี้เป็นรถบ้านมือแรกมือเดียวนะครับ แต่เจ้าของเดิมเขามีธุรกิจส่วนตัว เพราะฉะนั้นเขาเลยเลือกซื้อในนามบริษัท แต่จริงๆ แล้วใช้ส่วนตัวทั่วๆ ไปนะฮะ รับประกันโครงสร้างเหมือนเดิม ไม่มีชนหนัก ไม่มีตัดต่อ ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วม เลขไมล์แท้ๆ 90,000 กิโลเมตร รับประกันซื้อคืนเต็มราคาครับ เรื่องริ้วรอยเก็บสงเก็บสีเคยมีมาบ้างนะจากเจ้าของเดิมแต่ชนหนักเนี่ยไม่มีแน่นอนนะ ตอนที่เข้ามาก็มีริ้วรอยบ้างนิดหน่อยที่เรามาเก็บเพิ่มเติมก็ประมาณ 4 ชิ้นประมาณนี้ บางจุดรอยไม่เยอะเราขออนุญาตขัดให้ท่านอย่างเดียว บางชิ้นรอยเด่นรอยชัดเราทำให้ท่านเลยวันนี้เก็บงานเรียบร้อยแล้วนะครับ มาดูพร้อมกันเลยฮะว่าเก็บงานขึ้นมาและสวยขนาดไหนมากกระจังหน้านี่จะเป็นสี copper นะสีออกน้ำตาลนะเงาเงาแบบเป็นโครเมียมสีน้ำตาลสวยมาก โลโก้นี่ใหญ่เด่นเต็มฝ่ามือเลย ด้านล่างเป็นรังผึ้งสีดำเงานะฮะ ไฟหน้าจะเป็น Full LED เต็มระบบฮะ สวยมาก ใสปิ้งเลย มีไฟตัดหมอกให้ในตัวด้วยนะฮะ ไฟหน้าสองฝั่งสวยมากนะครับนี่ใสปิ๊งเลยไฟตัดหมอกมีให้ในตัวด้วยนะฮะความพิเศษของตัว RS ก็คือตัวชุดแต่งรอบคันที่เขาให้มาจะเป็นแบบ built-in นะเรียกว่าใส่สเกิร์ตมาแบบ built-in เลยเราไม่ต้องไปแต่งอะไรเพิ่มแล้วนะฮะแล้วเขาใช้สีดำเงาตัดกับตัวรถสีแดงเท่มากสำหรับฝาโปร่งนะฮะล้างขึ้นมาแล้วสวยมาก ฝาโปร่งรู้สึกจะขัดอย่างเดียวนะฮะไม่ได้ทำฝาโปร่งนี้ขัดใช้ขัดเอาขนแมวมีบางๆมองแล้วไม่เด่นนะสะเก็ดก็บางไม่ชัดนะนิดเดียวดูแล้วปล่อยตามธรรมชาติก็เลยขัดอย่างเดียวนะสวยมากออกแดดนี่เงางามเปล่งปลั่งเป็นประกายเลย พอไปนี่ยังบางนี่คือแดงมุกนะฮะสวยมากส่วนกันชนทำเพราะว่ารอยเยอะนะกันชนที่ผมทำนะกันชนสีสันเก็บให้แล้วเรียบร้อยสวยสวยเนียนๆเลยจ้า มาต่อกันที่แถบขวานะฮะแถบขวาเท่าที่จำได้ขัดซะเยอะ ที่ทำจริงๆคือบางส่วนที่เป็นคิ้วสีดำเนี่ยมีทำบ้างเป็นบางชิ้นนะอย่างด้านหน้าขวาเนี่ยทำแต่ส่วนที่เป็นสีแดงรู้สึกขัด ขัดอย่างเดียวขัด ขัด ขัดแล้วก็ขัดนะครับภาพรวมวันนี้แถบขวาสวยมากเนียนกริบดูดีเป็นเนื้อเดียวกันกระจกข้างก็ไม่ได้ทำอะไรปล่อยตามธรรมชาติไปสีดำเงามีสะเก็ดนิดหน่อยปล่อยตามธรรมชาติไปมีไฟเลี้ยวให้ด้วย มือจับมี Smart Entry ให้นะมีเป็นโครเมียมแล้วก็ฟิล์มรอบคันเจ้าของเดิมให้มานะครับส่วนหลังคามีซันรูฟด้วยหลังคาไม่ได้ยุ่งอะไรล้างน้ำอย่างเดียวยังสวยยังดูดีนะครับ มาต่อที่ล้อกันเลยนะฮะล้อก็จะเป็นลาย RS แม็กหน้าเงาร่องดำดิสเบรก4ล้อหน้าหลังนะครับแม็กก็ใช้ได้นะเท่าที่ดูก็ไม่ได้มีรอยอะไรรุนแรงส่วนยางเจ้าของเดิมให้มาเป็นโยโกฮาม่านะครับเบอร์ 21555R17 นะครับปียางก็กลางๆนะถือว่าใช้ได้ไม่เก่ามากปี 2022 นะฮะดอกยังสวยนะแล้วโยโกฮาม่านี่อายุยางเขาค่อนข้างใช้ได้ยาวเพราะฉะนั้นดอกนี่ยังสวยมากยังลึกยังนิ่มยังคมอีก3ปีได้สบายๆนะฮะซุ้มล้อสวยงามไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมล้อหลังก็สวยนะไม่มีริ้วไม่มีรอยอะไรสวยมากยางโยโกฮาม่าปี 2022 ดอกสวยนะดอกยังลึกยังเต็มนะครับซุ้มล้อสวยงามไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมนะฮะมาดูประตูกันเลยด้านหลังขวาเปิดมาแล้วนะครับสติกเกอร์อยู่ครบเรียบเนียนสวยงามขอบยางดึงออกมายังเหนียวมากเม็ดอาร์คสวยงามอาร์คอยู่ครบ ซอกด้านในเดิมหมดนะฮะแห้งสนิทเลยไม่มีเคาะไม่มีพ่นนะฮะไม่มีชนอะไรทั้งนั้นถ้าเสากลางขวาขอบยางดึงออกมาแล้วเม็ดอาร์คสวยงา ม ซอกประตูด้านในน็อตเดิมไม่มีถอด สติ๊กเกอร์อยู่ครบ เรียบเนียนสวยงามทุกแผ่นอยู่ครบนะฮะ เสาด้านหน้าขวาขอบยางเดียวมาเม็ดอาร์คอยู่ครบตลอดทั้งแถบเลยสวยมากซอกด้านในแห้งสนิทเลยแก้มขวาก็น็อตเดิมฮะไม่มีถอดอะไรมาด้านหลังกันต่อเลยนะฮะก็มีสปอยเลอร์มาให้เท่ๆนะฮะพร้อมไฟเบรกนะครับกระจกเดิมของ Honda พร้อมฟิล์มพร้อมไล่ฝ้าไฟท้ายตัว RS ลายนี้เลยนะสวยมากฝาโปรงท้ายสีสันใช้ได้สวยเลยนะครับฝาโปรงก็ขัดอย่างเดียวไฟท้ายซ้ายขวาสวย กันชนก็ขัดนะฮะ ที่ทำคือไอตัวกันชนด้านหลังสีดำเงาจำได้ว่าทำเพราะว่ามีถลอกบ้างเบาๆก็เลยทำให้ท่านเลยเป็นสีดำเงาตัดกับตัวรถสีแดงแล้วดูเท่มากกันชนฝั่งซ้ายขัดอย่างเดียวนะครับ ฝาท้ายรุ่นนี้ยังไม่มีไฟฟ้านะฮะ ถ้าปี 18 คือเจนนี้ไม่มีไฟฟ้านะฮะ HR-V ต้องเจนปัจจุบันถึงจะมีไฟฟ้าก็ไม่ยากเปิดด้วยมือ ตะเข็บด้านหลังแห้งสนิทครับเม็ดอาร์คสวยงามฝาโปรงหลังน็อตเดิมฮะไม่มีถอดไม่มีขยับอะไรฝาท้ายน็อตเดิมทุกตัวฮะไม่มีถอดไม่มีขยับตะเข็บซ้ายขวาแห้งสนิทเม็ดอาร์คอยู่ครบฝาท้ายเดิมหมดครับแห้งสนิทเลยไม่มีเคาะไม่มีพ่นอะไร ด้านหลังมีไฟส่องสว่างด้วยนะมีถาดรองแถมมาจากเจ้าของเดิมขอบคุณมากพรมยังสวย นะด้านล่างมี อุปกรณ์แม่แรงมีให้ครบเลยล้อไหลเป็นล้อกระทะนะครับ ด้านหลังเดิมหมดครับแห้งสนิทไม่มีเคาะไม่มีพ่นไม่มีชนไม่มีติดแก๊สทุกอย่างเดิมหมดจากโรงงานแห้งสนิทแนวซิลิโคนแห้งๆเดิมๆโรงงานเลยมาต่อ รอบนอกแถบซ้ายนะฮะสีสันแถบนี้ นึกก่อน ทำชิ้นไหนก็จำไม่ได้แล้ว <laughs> อ่ะแต่มีบ้างนะฮะแล้วก็ขัดไปเยอะนะครับวันนี้ทำออกมาแล้วก็สวยดูดีใช้ได้เคาะไปยังบาง นะยังใสนะสีสันเนียนตลอดทั้งแถบ นะดำตัดแดงโอ้โหสวยมากนะฮะมือจับ Smart Entry 2ฝั่งฟิล์มรอบคันกระจกข้างสีดำเงามี lane watch ด้วยนะครับล้อหน้าซ้ายดิสเบรก4ล้อแม็กสวย ถลอกนิดหน่อยช่างมันยางโยโกฮาม่าปี 22 โอ้โหดอกยังสวยยังเต็มยังลึกใช้ได้อีกยาวๆซุ้มล้อสวยงาม ล้อหลังซ้ายถลอกนิดหน่อยช่างมันนิดเดียวปล่อยตามธรรมชาติไปยางโยโกฮาม่าปี 22 ดอกลึกดอกสวยดอกเต็มซุ้มล้อสวยงามประตูหลังซ้ายเปิดมาแล้วสติกเกอร์เรียบเนียนสวยงาม ขอบยางดึงออกมาแล้วเม็ดอาร์คอยู่ครบสวยงามเสากลางซ้ายขอบยางดึงออกมาแล้วเม็ดอาร์คอยู่ครบ ซอกประตูด้านในน็อตเดิมไม่มีถอดนะสติ๊กเกอร์เรียบเนียนอยู่ครบทุกแผ่นเลยแผ่นเบรกรุ่นนี้อยู่ซ้ายผลิตและประกอบประเทศไทยเลขเครื่อง R18 ZF 3506549 ตัวถัง MRHRU ลงท้ายด้วย P102976 เรียบเนียนสวยงามเสาหน้าซ้ายดึงออกมาแล้วเม็ดอาร์คสวยงาม เม็ดอาร์คอยู่ครบซอกด้านในแห้งสนิทนะไม่มีเคาะไม่มีพ่นอะไรแก้มซ้ายก็น็อตเดิมฮะไม่มีถอดไม่มีขยับนะจ๊ะ ภาษีปี 68 เดือนพฤษภาไปกันได้อีกยาวนะฮะใช้กันไปได้อีกยาวกระจกเดิมของ Honda ไปดูห้องเครื่องกันเลยตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์เบนซิน 1,800 cc นะครับ iVTEC เกียร์ออโต้ CVT นะครับ141 แรงม้าเติมได้ถึง E85 นะครับแล้วก็ประหยัดถึง 14 กิโลเมตรต่อลิตรเลยนะครับไมล์ 90,000 แท้ๆเครื่องเดิมไม่เคยติดแก๊สนะครับโครงสร้างซอกในฝั่งขวาแห้งๆนะฮะไม่มีเคาะไม่มีพ่นอะไรนะครับ เบ้าโช้คสวยงามเม็ดอาร์คอยู่ครบเลยมีเบรก ABS ด้วยนะฮะตัวอักษรคมๆเลยรูกลมคมกริบแก้มขวา แห้งสนิทนะฮะซับในแห้งน็อตเดิมไม่มีขยับแชสซีมองลงไปแห้งสนิทไม่มีเคาะไม่มีพ่นนะฮะคานหน้าดูง่ายไม่มีอะไรบังตัวอักษร 7AR คมๆรูกลมคมกริบเม็ดอาร์คอยู่ครบทุกเม็ดครับผิวแห้งสนิทไม่มีเคาะไม่มีพ่น ฝั่งซ้ายก็รูกลมคมกริบนะตัวอักษร 7AL คมๆเม็ดอาร์คอยู่ครบแบตเตอรี่ถ้าเกิน 6 เดือนเปลี่ยนลูกใหม่ให้ถ้าไม่เกิน 6 เดือนไปตามนี้แชสซีด้านล่างแห้งสนิทนะฮะไม่มีเคาะไม่มีพ่นอะไรน็อตเดิมหมดไม่มีขยับตัวอักษร 30L คมๆเม็ดอาร์คสวยงามเบ้าโช้คแห้งสนิทเลยแก้มซ้ายแก้มขวาแห้งเดิมหมดนะฮะซอกในน็อตเดิมหมดแม้แต่ฝากระโปรงหน้านะก็เดิมนะฮะน็อตเดิมไม่มีถอดด้านใต้แห้งสติกเกอร์เรียบเนียนสวยงามกันร้อนยังสวยมากสติกเกอร์อยู่ครบเนียนทุกแผ่นนะแนวซิลิโคนเดินตรงเป๊ะนะสติกเกอร์อยู่ครบทุกแผ่นเลยฝาโปรงแห้งน็อตเดิมไม่มีถอดนะครับ ถือว่ายังค่อนข้างเดิมมากๆเดี๋ยวไปดูด้านในกันครับจะได้เบาะไฟฟ้าเอ้ามองเห็นเลขตัวถังตรงนี้ด้วยเปิดให้ดูนั่นหน่อย MRHRU ลงท้ายด้วย P102976 นะครับ เบาะไฟฟ้าคนขับ1ตัวนะฮะ แล้วก็ตัว RS ปี 18 เนี่ยมันจะเป็นภายในสีดำนะฮะ เป็นเบาะหนังแท้สีดำ นะฮะมีเหี่ยวมีย่นไหมมีบ้างนิดหน่อยแต่โดยรวมก็ถือว่าโอเคนะกับไมล์ 90,000 ก็ประมาณนี้ตรงกลางมีนิดหน่อย นะมีลอกๆหน่อยแต่พ่นได้นะเดี๋ยวชิ้นนี้พ่นให้แล้วกันตรงนี้เดี๋ยวพ่นให้แล้วกัน2ชิ้นนี้พ่นเอาที่เหลือก็ปล่อยตามธรรมชาติไปได้นะไม่ต้องไปยุ่งอะไรแผงประตูยังสวยนะพลาสติกสีดำหนังสีดำสวยเลยส่วนฟิล์มก็ยังสวยนะครับยี่ห้ออะไรยังไม่เจอแต่ก็สวยครับประตูหลังขวาฟิล์มอะไรไม่รู้แต่ยังสวยมากขอบคุณเจ้าของเดิมมากแผงประตูสวยนะครับสีดำ เบาะแถวหลังก็สวยนะครับของเดิมโรงงานทุกชิ้นเลยหัวหมอน3ตำแหน่งนะครับมีรูติดตั้งคาร์ซีทด้วยนะฮะแล้วก็ตรงกลางจะเป็นที่วางแขนเล็กๆแบบนี้น่ารักน่ารักเนาะ มาถึงจุดขายเรื่องเบาะกันก่อนรุ่นนี้มีข้อดีก็คือพับเบาะได้หลากหลาย นะครับพับแนวตั้งแบบนี้ก็ได้นะสำหรับ วางของในแนวสูงเช่นต้นไม้กระถางต้นไม้อะไรเงี้ยหรือว่าจะวางในแนวราบแบบนี้ก็ได้ นะแล้วมันก็แยก 60-40 ค่อนข้างสะดวกสบายนะครับ แผงท้ายรุ่นนี้จะเป็นพลาสติกสีดำนะครับ ริ้วรอยมีถลอกบ้างเบาๆแต่ไม่น่าเกลียดนะฮะ ด้านหลังซ้ายโอเคสวยนะครับมีไฟส่องสว่างตรงกลางด้านหลังใช้ได้สวยแผงซ้ายแผงขวาถือว่าสวยดูดีนะครับ ริ้วรอยไม่เยอะองศาการเอนลงได้อีกนิดหนึ่งประมาณนี้แล้วก็ตัวเบาะพับราบได้นี่อันนี้คือจุดขายของ HR-V เลย นี่พับลงไปแล้วพื้นที่ด้านหลังนี่กว้างมากนะฮะเรียกว่าขนของกันได้เต็มที่เลยเดี๋ยวไปลองนั่งกันผมถอยเบาะคนขับสุดเลยเพื่อจะดูว่านั่งได้สบายไหมโอ้เหลือเลยพี่น้อง เข่าไม่ติดเลยนี่ถอยสุดแล้วนะเรียกว่านั่งสบายมากๆนะครับด้านหลังหัวหมอนก็ปรับความสูงได้ด้วยนะฮะนี่นะแล้วก็ลงเอนได้อีกนิดนึงน่า ถือว่านั่งสบายมากเพดานก็ถือว่าสูงนะครับนั่งแล้วปลอดโปร่งดีไม่อึดอัด มีไฟส่องสว่างด้านหลังให้คู่หนึ่งด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นรถ crossover ที่นั่งสบายทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับตัวเบาะของเดิมโรงงานทุกชิ้นเลยนะฮะเนื้อเบาะยังสวยมากเป็นหนังแท้สีดำนะครับ แผงประตูหลังซ้ายก็ยังสวยนะครับฟิล์มเซรามิกยี่ห้ออะไรไม่ทราบนะแต่สวยมาก Ceramic Shield C S60 นะฮะประตูหน้าซ้ายสวยเช่นกันนะครับแผงประตูเนียนๆฟิล์มสวยๆเบาะจะไฟฟ้าคนขับ1ตัวนะฝั่งซ้ายปรับด้วยมือฝั่งซ้ายก็หนังก็สวยนะฮะของเดิมโรงงานทุกชิ้นเลยนะครับลองขับกันกุญแจ Immobilizer กุญแจสำรองมีให้ครบนะครับ สตาร์ทด้วยปุ่มสตาร์ทเช่นเคย สตาร์ทขึ้นมาแล้วฮะ ไมล์ปัจจุบันนะฮะ 90,000 โลเอาอยู่ตรงไหนเนี่ย ปึ๊บปึ๊บฮะ 94,000 โลนะครับ ก็ถือว่ากลางๆนะไม่เยอะไม่น้อยเปิดแอร์ก่อน เป็นแอร์ดิจิตอลนะปรับอุณหภูมิแบบดิจิตอลปรับความแรงได้ 7 ระดับ มีแอร์ออโต้ นะปรับทิศทางก็ดิจิตอลนะฮะแอร์ก็เย็นใช้ได้นะเย็นมาก เปิด คอนโซลด้านหน้านะฮะก็จะเป็นพลาสติกสีดำแข็งๆ ซึ่งยังสวยยังเนียนยังดูดีถุงลมนิรภัยด้านหน้า4ใบ ที่เบาะอีก2เป็น6ด้านหลังอีก2ถุงลม8ลูกเลยนะครับมาหน้าจอกันบ้างนะฮะตัว RS ก็จะได้จอ จากโรงงานให้มาเป็นแบบนี้ นะฮะเป็นระบบสัมผัสมีภาษาไทยให้ มีบลูทูธด้วยเล่นเพลงจากโทรศัพท์ได้นะฮะ มี3ภาษาเนาะ แล้วก็ ระบบความบันเทิงอื่นๆก็ FM AM นะฮะและอะไรอีก HDMI USB โอเคครบนะฮะกล้องหลังมีให้เหมือนเดิม3มุมมอง เลนส์กว้างเลนส์ปกติมุมมองจากด้านบนนะครับ คอนโซลจะเป็นแบบ2ชั้นนะฮะด้านบนจะเป็นคันเกียร์ด้านล่างจะเป็นUSB HDMI แล้วก็แล้วนี่ power outlet โอเคนะฮะด้านบนเกียร์ก็เป็น CVT นะฮะหัวเกียร์สวยคันเกียร์สวยนะครับ เบรกมือไฟฟ้า auto brake hold นะครับแล้วก็ตรงกลางมีที่วางแก้วน้ำอันนี้ดีผมชอบเพราะว่ามันวางแก้วสูงได้ไม่หกไม่กระชอกนะครับที่เท้าแขนเป็นหนังนุ่มๆสีดำเลื่อนได้อีกนิดหน่อย ส่วนเก๊ด้านในโล่งๆนะไม่มีรูอะไรให้แล้วนะครับพวงมาลัยมีแป้น Paddle Shift ด้วยนะเปลี่ยนเกียร์ที่หลังพวงมาลัยได้นะฮะแล้วก็มี Cruise Control นะครับมี Multi Function ครบเลยเพิ่มลดเสียงรับสายโทรศัพท์ได้ โลโก้พวงมาลัยสวยมากเนื้อพวงมาลัยวัสดุต่างๆยังสวยยังดูดีนะเป็นหนังสีดำ นะครับสวยมาก ปรับได้4ทิศทางนะครับ ลงขึ้นเดินหน้าถอยหลังครบนะฮะกระจกไฟฟ้า4บานออโต้นี่ได้คู่หน้าเลยทั้งซ้ายทั้งขวาดีมากๆ central lock มีนะกระจกข้างปรับไฟฟ้าแล้วก็พับไฟฟ้าด้วยนะมีโหมดการขับขี่แบบประหยัดนะครับแล้วก็ระบบควบคุมการทรงตัวกระจกมองหลังตัดแสงสะท้อนอัตโนมัตินะฮะ แล้วก็ ที่บังแดดสีดำนะฮะมีกระจกแต่งหน้าพร้อมไฟส่องสว่างให้2ฝั่งนะครับเพดานเป็นผ้าสีดำยังสวยมากนะครับยังสวยยังดูดีเลย แล้วก็ด้านหน้ามีไฟส่องสว่างให้เป็นหลอด LED ด้วยนะครับ มาถึงตัว ซันรูฟกันบ้างนะฮะเฉพาะตัว RS นะครับที่จะมีซันรูฟนะฮะ นี่แล้ว panoramic view ด้วยนะคือซันรูฟเป็นแบบ ใหญ่เลยคือเต็มหลังคาเลยไม่ได้มีแค่ด้านหน้านะนี่คือเต็มพื้นที่เลยเปิดเฉพาะม่านก็ได้เปิดทั้งซันรูฟทั้งบานอย่างนี้ก็ได้นะครับนี่นะครับนี่เท่มาก นะครับ ถ้าท่านไม่ชอบก็ปิดไปนะ มีไว้ก็เท่ๆนะฮะอ่ะ เก๊ะด้านเนี่ยเดี๋ยวดูก่อนโอ้โห ยังเก็บครบเลยนะฮะอะไรไม่รู้ <laughs> เยอะแยะมากมายไก่กองเรียกว่าเข้าศูนย์ตลอดนะฮะ ดูหน่อยนี้อันนี้น่าจะล่าสุดแล้ว ตุลาคมวันที่29ตุลาคมที่ผ่านมาเข้า Honda แล้วตอนนั้นไมล์ 92,000 ขยับไป 2,000 โลเท่านั้นเองเปลี่ยนน้ำมันเครื่องแล้วนะ เดี๋ยวรอบนี้เปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้อีกรอบแล้วกันนะฮะส่วนน้ำมันเกียร์เดี๋ยวขอเช็คก่อนนะถ้าเขาเพิ่งเปลี่ยนมาเราจะไม่ทำซ้ำนะครับถ้าเขาไม่เคยเปลี่ยนเราจะเปลี่ยนให้เก๊ะซ้ายเปิดมาแล้ว นี่แฟ้มนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บ มีคู่มือใช้งานทั่วไปคู่มือหน้าจอ แล้วก็ สมุด เช็คระยะโอเคครบนะฮะ อย่างที่เรียนนะฮะเขาซื้อในนามบริษัทแต่จริงๆใช้ส่วนตัวนะฮะออกรถโอ้ปลายปีด้วยพฤศจิกายนปี 61 หรือ 2018 นั่นเองนะครับสีตัวนี้เป็นสีพิเศษที่ต้องเพิ่มเงินด้วยนะฮะ Passion Red Pearl แดงมุกนะครับปี 18 RS นะฮะเลขเครื่อง R18ZF 3506549 ตัวถัง MRHRU ลงท้ายด้วย P102976 ไมล์ปัจจุบัน 94,000 โลนะฮะ ก็ ลงบุ๊กเหมือนกันนะรอบล่าสุดนี้ตรงนะฮะ29 ตุลา 92,000 นะครับ สำเนาทะเบียนรถครับ คันนี้ปีผลิต 2018 แท้นะฮะป้ายกรุงเทพนะครับ โอ้จดทะเบียน 2019 ด้วยนะฮะสีแดงครับลงของเดิมนะเลขตัวถัง MRHRU ลงท้าย JP 102976 เครื่องยนต์ R18ZF 3506549 เบนซิน 4 สูบ 1.8 ลิตร 141 แรงม้านะครับ เดี๋ยวไปลองขับกันดีกว่าครับไป อยู่ท่านี้เราก็ทดสอบวงเลี้ยวกันก่อนว่า แคบไหม กลับรถในพื้นที่แคบๆเป็นอย่างไร สบายเลย วงเลี้ยวแคบมาก กลับรถง่ายฮะ นี่ไม่ได้หักหมดด้วยนะฮะทีเดียวผ่านไม่ต้องโยกสบายๆนะครับ ในขณะที่พละกำลังก็ถือว่าเหลือนะ 1.8 ลิตร 141 แรงม้าพุ่งใช้ได้เลย เบรก จึ๊กแน่เบรกอยู่เลยนะช่วงล่างยังแน่นมากนะเครื่องเดินเรียบนิ่งเงียบแอร์เย็นใช้ได้ นะครับมีกล้องหลังให้ในตัวด้วยนะครับ พวงมาลัยก็ถือว่ากำลังดีมากไม่เบาแล้วก็ไม่ได้หนักจนเกินไปนะครับน้ำหนักพวงมาลัยโอเคเลยแน่นๆดี firm กระชับจับแล้วมั่นใจเหมาะสำหรับวิ่งทางไกลด้วยนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นหนึ่งที่ผมก็ชอบขับออกต่างจังหวัดนะฮะเพราะว่ามันเด่นในเรื่องของพละกำลัง แรงมันดีแล้วก็ช่วงล่างมันแน่นดีแล้วเวลาเข้าโค้งมันมั่นใจนะครับสเปคคล้ายๆ Civic นะแต่ถ้าใครอยากได้ทรงที่มันออกแนว SUV แบบลุยได้เพิ่มขึ้นนิดนึง วิ่งทางวิบากสนุกก็ลองดูเป็น HR-V นะครับสเปคเครื่องยนต์คล้ายๆ Civic นะครับวันนี้ได้ตัวท็อปนะไมล์แค่ 90,000 ได้สีแดง Passion Red นะ เดี๋ยวดูราคากันดีกว่าครับ ได้ยินว่าน่าสนใจมาก จากล้านต้นๆเนี่ยบอกเลยวันนี้ลงมาครึ่งต่อครึ่งแล้ว ไปดูราคากันเลย Honda HR-V ครับ สุดยอดรถ crossover เท่ๆ จากค่าย Honda วันนี้เป็นตัวท็อปสุดเลยหรือรุ่น 1.8 RS ครับ เป็นปีผลิต 2018 แท้ๆเลยนะ หรือเป็น Minor Change แล้วนั่นเองนะครับ คันนี้จริงๆ ต้องบอกว่าเป็นรถบ้านมือแรกมือเดียวนี่แหละ แต่ว่าเจ้าของเดิมเขามีธุรกิจส่วนตัว เขาก็เลยซื้อในนามบริษัท จริงๆ เขาใช้ส่วนตัวคนเดียวนะฮะ ราคาตัวนี้ครับ ออกห้างป้ายแดง 1,119,000 บาทนะนี่คือตัวท็อปสุดเลยหรือรุ่น RS รับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนัก ไม่มีตัดต่อ ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วม เลขไมล์แท้ๆ 90,000 กิโลเมตร รับประกันซื้อคืนเต็มราคาครับ ราคาวันนี้น่ารักมากเลยบอกเลย ใครงบน้อยนะต้องสอยแล้วนะ เพราะว่าราคาวันนี้ลงมาเยอะมากๆครับ วันนี้ครับปกติ Walk in ราคาหน้าร้านเราตั้งขาย 599,000 บาท พิเศษกันไปเลยสำหรับคนดูคลิปนี้นะครับ ทั้งเงินสดเงินผ่อนนะ ราคาพิเศษลดเลยเหลือเพียง 579,000 บาท ทุบราคากันไปเลย รถกระหน่ำ summer sale เหลือเพียง 539,000 บาท มี warranty ให้ด้วยนะ รับประกันเครื่องยนต์เกียร์กล่อง ECU และอะไหล่กว่า 179 รายการให้นานสูงสุด 1 ปี หรือ 20,000 กิโลเมตร พร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินฟรี 24 ชั่วโมงเลย และก่อนออกรถครับเช่นเดิม เดี๋ยวเอาเข้าศูนย์ Honda ให้ท่านด้วย เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์ เปลี่ยนไส้กรองให้ ฟรี น้ำมันเต็มถังให้ ฟรี แบตเตอรี่เปลี่ยนลูกไม้ให้ ฟรี เติมลมยางไนโตรเจนให้ ฟรีทำกล้องหน้ารถความคมชัดระดับ Full HD ให้ ฟรีทำความสะอาดและรมควันฆ่าเชื้อโรคก่อนส่งมอบ เช่นเคย รถสวยแบบนี้ตัวท็อปแบบนี้สีแดง โอ้โห บอกเลยนะฮะ ต้องจัดแล้ว ใครสนใจอย่าช้า add ไลน์เลยด้านล่าง ID Line @19sp ค้นหาแผนที่ของเราได้ง่ายๆ เข้าไปใน Google Map พิมพ์ 19 ศรีประกรณ์เราอยู่ถนนกัลปพฤกษ์เปิดบริการทุกวัน ถ้าต้องการเดินทางมาดูรถด้วยรถไฟฟ้า BTS ลงที่สถานีวุฒากาศประตู 2 แล้วโทรหาทีมงานฝ่ายขายเดี๋ยวมีทีมงานไปรับไปส่งให้ถึงสถานีฟรี 19 ศรีประกรณ์รับซื้อรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อให้ราคาสูง มีรถเก่ามาแลกเปลี่ยนรถใหม่ได้ง่ายๆ ติดไฟแนนซ์ก็ขายได้ ปิดบัญชีให้รวดเร็วทันใจภายใน 1 นาที รถเด่นเย็นนี้คลิปหน้าจะถึงคิวของรถรุ่นไหนนั้น ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้กับช่องของเราด้วยนะครับ วันนี้นัด 19 ศรีประกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจ ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 10,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com